ประหยัดสุดด้วยซ้ำไป
ประหยัดประหยัด
นะฮะแล้วฉีดช่วงตีห้า
ครับ
อืม
ช่วงเย็นนี้ผมจะไม่ค่อยฉีดเพราะมะเขือทอดเอ้มะเขือเทศนี่ประมาณ
อ่าฮะ
สี่โมงห้าโมงเย็นนี้เขาจะนอน
ฮะ อืม
ใบนี้เขาจะยิกเหี่ยวเลยแหละ
เหรอ
เขาจะนอนจะไม่กินอาหารแล้ว
อ๋อถ้าเป็นช่วงเย็น
ครับไม่ไม่กินฉีดฮอร์โมนนี่ไม่กินแน่นอน
ถูกต้อง ฉีดอะไรก็เขาไม่กินแล้วฮะช่วงช่วงช่วงเย็นเนี่ยเขาหลับละเขาหลับนะฮะแต่ถ้าหากฉีดช่วงเช้านะฮะสังเกตนะคุณผู้ชมฮะเนี่ยฮะ
ไม่กินไม่กิน ครับครับ นอน อ่า ตีตีห้าเขาจะตั้งใบเลย
ตีห้าเขาจะตั้งใบชูรับเลยอย่างนี้เลยนะฮะอย่างนี้ดูสังเกตทั้งก้านและใบฮะ
อืม ส่วน ส่วนมากเขาทำนะเขาจะมีหนอนชอนใบนี่ใบนี่ขาวหมดเลยนะของผมไม่เป็น
อืม ของแปลงหมู่บ้านข้างๆกันเนี่ยนะ
อ่าหนอน
ของของเจ้าอื่นๆนะนะ
ทุกทุกที่ทุกที่
ทุกที่ใช่ไหม
มะเขือเทศนี่ก็หนอนชอนใบนี่ไม่ ไม่ไม่ชะโลกันเลยแหละ
อืมเหรอ
แต่แต่ผมไม่ไม่ยุ่ง
โอ้ ดูสังเกตการติดนะฮะอย่างเงี้ยคือที่ที่ดูตรงนี้ไม่มีแมลงไม่มีอะไรมากัดเลยอะ
ไม่มีครับ
เกลี้ยงริบเลยนี่นี่จริงๆแล้วเขายังไม่โตนะแต่วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาเนี่ยให้มาดูว่าเนี่ยครับนะฮะความดกความสมบูรณ์อะไรของเขาเนี่ยฮะเนี่ยก้านเขายาวแล้วติดหมดเลยอย่างนี้ได้หมดเลยนะพ่อนะ
ยัง ได้ได้ได้หมดเลย
ได้หมดเลยนะอย่างนี้นะแล้วนี่เขาจะไปเยอะเลยนะ
แล้วก็
อืม
จะมีมากอีกอย่างก็คือแมลงวีขาว
แมลงหวี่ขาว
ครับ
อืมอืมใช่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 แมลงหวี่ขาว
อ่า มะเขือเทศนี่ก็จะชอบแต่นี่นี่ผมจะมีน้อยมากแทบจะแทบจะไม่
แทบจะไม่เจอเลยนะ
แทบจะไม่เจอ
เนี่ยแทบจะไม่เจอเลยนะฮะ อันนี้คือฉีดไปแล้วนะฮะ
ครับ
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วไม่ได้ฉีด เนาะไม่ได้ฉีด
ไม่ได้ฉีดไม่ได้ฉีดเพราะเห็นว่ามันมันเริ่มงาม
อืมมันงามแล้วมันงามแล้วไม่ไหวแล้วมันไปจัด
มันงามจ้า เนี่ย เนี่ยเป็นช่อนี้
ดูอย่างเงี้ยอย่างนี้ดีใจไหมเนี่ยพ่อ
ก็แกว่า
อ่าฮะ
งวดจะได้ประมาณตันถึงสองตันน่ะ
เหรอ
สี่วันนะนะ
กี่วันนะ
พอจะเก็บเอาไหนหน่อยเขาว่ารับประกันได้เลย
อืม
ผมว่าแค่ห้าร้อยโลผมก็ว่าว่ามากแล้วนะเพราะว่าตันห้าถึงสองตันนะเคยดักดูนะเขาว่าช่วงดกอะ
มามากแล้วใช่ไหม ครับ
เพราะต้นมันสมบูรณ์
ต้นมันสมบูรณ์เลยต้นสมบูรณ์จริงๆนะท่านผู้ชมครับดูจากดูก้านดูต้นมันเนี่ยนะขึ้นมาเนี่ยโอ้โหมันมันขึ้นอย่างนี้จริงๆนะถ้าพอพอคลี่ลงไปปุ๊บเนี่ยเจอแต่เม็ดเลย
แต่แต่ลูกมองถ้ามองพื้นๆนี่จะไม่เห็นนะ
เจอแต่ลูก มองจะไม่เห็นนะแต่พอคลี่ปุ๊บเนี่ยนะฮะเหมือนกันเลยนะฮะทุกแปลงใบเลื้อยเนี่ยนะฮะดูสังเกตดูนี่ครับโอ้โหเยอะมากเลยนะฮะเอาละช่วงนี้ฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวให้คุณผู้ชมนั้นพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ก่อนกันแล้วกันเดี๋ยวช่วงหน้าคุณพ่อพาผมเดินรอบๆอีกสักหน่อยหนึ่งเนาะพักสักครู่ครับ
อ่า
โปรดฟังทางนี้พวกเรามีของดีมานำเสนอสารสกัดธรรมชาติค้นเจอไม่ต้องรอเกอรีบตัดสินใจ
เฮียครับพันร้อยขวดหนึ่งครับ
ตัดสินใจถูกต้องแล้วครับ เพราะพัดร้อยขวดเดียวใช้ได้ตั้งแต่แช่เมล็ดพันธุ์จนถึงการเก็บเกี่ยว ที่สำคัญพัดร้อยเนี่ยใช้ได้กับพืชทุกชนิด เช่น ข้าว อ้อย ยางพารา ผักและอื่นๆอีกมากมาย รับรองใช้แล้วปลดหนี้ได้จริงๆ
เกษตรกรถูกใจเมื่อใช้ พลัส ร้อย
โปรดฟังทางนี้พวกเรามีของดีมานำเสนอสารสกัดธรรมชาติค้นเจอไม่ต้องรอเกอรีบตัดสินใจ
ครับคุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่รายการเกษตรติดจอในช่วงนี้ช่วงสุดท้ายกันครับต่อฮะคุณพระโรจน์ครับ
ครับครับ
ก็คือเมื่อสักครู่นี้นะฮะที่เล่ากันมาว่าแมลงเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยแทบจะไม่เจอเลยนะพ่อเนาะ
ครับ
อยากให้พ่อเล่านิดนึงว่าวิธีการใช้พัดร้อยกับมะเขือเทศตรงนี้เนี่ย กระบวนการเริ่มแรกเลยในการใช้พ่อทำยังไงบ้างอ่ะลองลองสักหนึ่งรอบ อืม
ก็ที่ตามปกตินั่นแหละ
ชามปกติเลยใช่ไหม
ครับอ่าแต่อย่าบวกอย่าบวกกับเคมีให้ได้เลย
อย่าบวกกับเคมีเลยเด็ดขาด
ครับอ่าแต่ถ้าเป็นปุ๋ยเกล็ดได้ปุ๋ยเกล็ด
ปุ๋ยเกล็ดเนี่ยได้ใช่ไหมพ่อเนาะ
ครับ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 
นะถึงจะได้อย่างนี้มานะฮะแล้วเวลาฉีดในฉีดช่วงเช้าเช้า
ปุ๋ยเกล็ด ครับ ต้องต้องเช้าเท่านั้น
ต้องเช้าเท่านั้น
ฮะเพราะมะเขือเทศจะนอนตอนเย็นนะ
อืมถ้าตอนเย็นนี่พ่อมาสังเกตดูเนี่ยใบงับ
มา ใบใบก็จะหยิกเลย
หงิกเลยคือเหมือนหลับไปเลยใช่ไหม
ครับ ยังไงก็ไม่กินแน่
โอ้ นะฮะและฉีดไปทั้งหมดตอนนี้ ได้ประมาณทักสี่หน
ๆประมาณ สี่ครั้งสี่ครั้ง
สี่ครั้งสี่ครั้งนะฮะและสิ่งที่ได้มาคืออย่างที่เรียนไว้นะท่านผู้ชมครับคือดกสังเกตดูยอดนะฮะยอดนี่จะถอดขึ้นแบบสุดๆเลยอย่างเงี้ยฮะจะต้องขึ้นผมว่าขึ้นไปสูงนู่นเลยนะพ่อนะ
ถึงถึงครับ
ถึงนะ ถึงแน่นอนเลย
เขาว่าผมทำค้างสูงไว้เปล่าเขาว่าพนันกันนะ
เหรอเขาว่ากันนะเหรอ
ครับ ครับ
แปลงอื่นๆที่เขาทำกันน่ะ เป็นอย่างนี้ไหม
เขาดกนะแต่ต้นเขาจะไม่ใหญ่ไม่สูงประมาณประมาณประมาณนี้
ไหนฮะ
เนี่ย
ประมาณเต็มที่ก็คือประมาณนี้
อ่า ประมาณครึ่งหนึ่ง
ปลูกพร้อมกันปะ
ครับครับ
เหรอเต็มที่ประมาณนี้
แต่แต่ เขาดก
แต่เขาดกเหมือนกัน
ดก
อืม
แต่มัน
อืม
ยังไงถ้าดกนี่มันต้นมันเตี้ยมันก็เก็บได้น้อยอ่ะไม่ไม่กี่รุ่นมันก็จะหมดแต่นี่นี่นี่เขาจะต่อไปเรื่อยอ่ะ
อ๋อใช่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  แต่นี่คือถ้ากดสมมติว่ามันอยู่แค่นี้เนี่ยก็จะเก็บได้แค่นี้แต่พัดร้อยเนี่ยคือ
อ่า ครับ ครับ เขาไปได้เรื่อยอ่ะ
ไปได้เรื่อยๆ
ครับ
นะฮะคือไปแบบไม่สุดมันจะไปขึ้นไปเรื่อยๆเลย
ออกไปเรื่อย เออยอดยอดออกไปเรื่อยยอดอวบอยู่เลย
นะแทงยอดขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยอย่างนี้อย่างนี้ยังไม่สุดนะ
ครับครับเนี่ยนี่นี่ข้อดอกเลยเห็นไหม
อย่างนี้ไปได้เรื่อยๆ อ๋อเนี่ยดอกออกมาแล้ว
ครับ
นะดอกเนี่ยออกทุกจุดเลยอ่ะ
ทุกข้อ
ออกทุกข้อเลยนะสังเกตแต่ความเสมอกันนี่เปรี้ยเลยนะฮะลองไปดูมุมๆหน่อยฮะพ่อครับไปไปต่อกันเลยฮะท่านผู้ชมก็ตามมาเลยครับอย่างนี้เนี่ย
ผมว่าแขนงแขนงดีมากนะ
อืม อืม
ทำมะเขือให้มะเขือเทศให้มีแขนงอย่างเดียวแหละ
ครับ พ่อคนหนึ่งอ่ะที่ที่ที่ใช้พัดร้อยเรามาตั้งแต่เริ่มต้นเลยอ่ะ
ครับ
พ่อได้อะไรจากการฉีดพัดร้อยบ้างตั้งแต่ที่ฉีดมาเนี่ย
ได้อะไรมากเลย
อืม คือประหยัด
ประหยัดนี่ร้อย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 เปอร์เซ็นต์ครับอ่ามัน
ประหยัดนี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหม
สารจะใบแล้วไม่ต้องใช้เลยอ่ะ
เหรอ
อ่าพอฉีดไปปั๊บนี่จะเปียกใบดีมากเลย
อืมคือ
เปียกเปียกใบ
ฉีดปุ๊บนี่จับเลย
ครับครับ
จับไปในตัวเลยอ่านั่นแหละครับคุณผู้ชมว่าที่บอกไว้
ครับ จะ จะเปียกเปียกใบดี
นะฮะ ประหยัดคือประหยัดแน่นอนคือพวกยาฆ่าแมลงสารจับใบ
ไม่ต้องอ่า สารจะใบแล้วไม่ต้องใช้
ไม่ต้องใช้เลย
ครับ
พัดร้อยล้วนๆนะฮะแล้วปุ๋ยปุ๋ยลดไหมเคยลดไหม
ฮะ ปุ๋ย นี่ผมใส่ไปสองรอบแค่นั้นเอง
ใส่ไปสองรอบแค่นั้นเอง
ครับครับ
อืมแต่ว่าถ้าเป็นพวกสับปะรดล่ะเป็นไงบ้าง
สับปะรด
เออสับปะรดเนี่ยผมลืมถามคุณผู้ชมสับปะรดนี่พ่อเอาไปฉีดด้วยไหมพัดร้อย
ใช้ใช้ครับใช้
ทำกี่ไร่ฮะ
ทำไว้ประมาณสิบไร่ได้ไหมสิบไร่
สิบไร่ใช่ไหม
ครับครับ
ต่างกันไหมที่ใช้กับไม่ใช้เนี่ย
ก็รุ่นหลังนี้ผมไม่ได้ใช้ก็งวดก่อนนี้ผมใช้
อ่าไปไหน
แตกต่างกันเยอะเลย
แตกต่าง
อ่า
จุดไหนบ้างครับพ่อ
ไม่
อ๋อใบไหม้
แล้ว ลูกก็ไม่ค่อยไม่ค่อยดี
คือใบไหม้นะฮะคุณผู้ชมครับใบ
ไม่ไม่ใช่ใบลูกลูกอ่ะ
อ่าลูกลูกมันไหม้ใช่ไหมลูกมันไหม้แดดอ่ะ
เออ ครับครับ ครับไม่แดด
อ๋อเหมือนกับว่ามันทนร้อนไม่ได้ถ้าเป็นเคมีแต่ถ้าพัดร้อยเป็นไงฮะ
อ่า ครับครับครับ ครับ ช่วยช่วยช่วยได้เยอะเลย
ชุ่มตลอดเลย
ฮะอ่ะ โรงงานโรงงานจะไม่ติ
โรงงานไม่ติเลยแต่ได้เคมี
ครับครับครับ ไม่ไหว
ติเหมือนลูกเลย
<laughs>
<laughs> ติกับทุกลูกเลย
ทั้งทั้งที่สารด้วยอะไรด้วยมากมายเลย
อ๋อคือถ้าทำเป็นเคมีเนี่ยแสดงว่าพ่อเองก็ใส่เยอะแยะมากมายเลย
ตอนนี้ก็จะสาร ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหม คือทั้งสารทั้งอะไรต่างๆขนาดเร่งเขาแล้วใส่ปุ๋ยก็แล้วก็ยังเอาไม่อยู่
ฮะ ใช่ใช่ ครับ
แต่พอฉีดพัดร้อย ก็คืออยู่
อยู่อยู่อยู่
ไม่เหมือนกันแต่ไม่น้อยเดียว
ตอนนี้เพื่อนเพื่อนเขาก็ว่าดีดีดีเขาสั่งร่วมกับผมคนละลังนะฮะ
อืม ดีเหรอ อ๋อเหรอ
ที่สั่งมา
สั่งมาคุณผู้ชมครับไม่น่าเชื่อนะผู้บริโภคเนี่ยเป็นลังครับสั่งมาเป็นลัง
ไม่ใช่
นะฮะถ้าไม่ดีจริงไม่ใช้ต่อแน่นอน
ใช่ใช่
ถูกไหม
ก็ใช้มาตลอดอ่ะ
ใช้มาตลอดเลยตั้งแต่ตั้งแต่เห็นบอกว่าเป็นลำดับที่ยี่สิบหกหรือสิบหกนี่แหละ
นั่นแหละ เนี่ยครับ
นะฮะของอ่าที่เราแจกฟรีแรกๆเลยตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงปัจจุบันนี้
ครับ พอมาใช้ตัวอื่นลูกชายลูกชายเขาว่าพ่อสู้พันร้อยไม่ได้ละมั้ง
อืม สู่วัดร้อยไม่ได้เลยใช่ไหมฮะ เคยคิดจะเปลี่ยนจากวันนี้เนี่ยคิดจะเปลี่ยนอีกไหม
โอ้ซื้อมาต้องสองลังอะเปลี่ยนได้ไงนะ
เปลี่ยนได้ไง <laughs> อ่ะไปต่อที่นี่นี่ครับคุณผู้ชมว่าเดี๋ยวจะหาว่ามุมนี้สวยแค่นั้นเองนะฮะเนี่ยฮะความเสมอของเขาเนาะ คือถ้ามะเขือเทศเนาะมะเขือเทศแรงๆเนี่ย มันจะไม่เป็นอย่างนี้เลยนะ มะเขือเทศแรงๆเขาไม่ชอบแรงเลยนะอย่างนั้นวะ
ว่าปลูกยากมากเลยนะแหลงอะ
ปลูกยากใช่ไหม
ครับปลูกยากมาก
อื ม
ยากมากเลยจะดีแต่หน้าฝนกับหน้าหนาว
หน้าฝนกับหน้าหนาว
ครับหน้าหนาวจะดี
ครับ อืม
หน้าหนาวจะจะรีบโตเลยอะ
อื
แต่หน้าแล้งเขาโตโตยาก
ม ครับ
ในการติดดอกก็จะไม่ค่อยดี
การติดดอกนะ
ฮะ
อืม
ก็อาผมก็ปลูกว่า
อืม
เฮ้ยมึงจะปลูกเลย
อือฮึ
หน้านี้ไม่ดีหรอกเขาว่านะ
ไม่ดีใช่ไหม
ตอนนี้เขาอิจฉาผมแล้ว
<laughs> จริงเหรอ
จริงจริงจริง
อยู่หมู่บ้านเดียวกันเนี่ยนะ
อยู่เป็นอา
เป็นอาใช่ไหม
เขาปลูกมะเขือเทศตลอด
ครับ
พอมาเห็นของผมก็
โอ้โห
แล้วก็ไปซื้อของใครมาไม่รู้ของ
อือฮึ
ทางโทรทัศน์โทรทัศน์นั่นแหละครับ
โทรทัศน์เหมือนกันโทรสั่งมาเหมือนกัน
เออ เขามาเห็นว่าเออซื้อพันร้อยไม่ได้เว้ย
สู้พัดร้อยไม่ได้
ครับเมื่อก่อนนี้ผมก็ให้เขาใช้ดู เออพันร้อยแน่นอนเพราะว่า
แล้วเขา พัดร้อยแน่นอนแต่ทีนี้ก็ลองไปซื้อยี่ห้ออื่นมาใช้ดูทีไม่คิดว่าพัดร้อยคงแบบเออน่าอยากจะเปลี่ยนยี่ห้อมั่ง
ครับ อืม ใช่ ให้ให้เขาใช้เขาเขาไม่ค่อยจ่ายผมนะ
เอาเหรอ ใช้ฟรี พ่อเป็นคนลงทุนนะไม่เป็นไรนะ
เออ ไปชอบมาให้แหละ
คือ แสดงว่า สิ่ง
ก็พี่พี่น้องกันนะ
เนาะนะฮะเราก็ถือว่าเราให้กันไป
อืม ครับครับ
นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตรงนี้ก็คงจะเชื่อแล้วล่ะ
ใช่ใช่
ว่าพัดร้อยของเราเนี่ย
เขาเชื่อแล้วเชื่อ
คือ ไม่อยากอธิบายอะไรคุณผู้ชมเพราะว่าอย่างน้อยคือเห็นด้วยกับตาและความรู้สึกของคุณพ่อโรจน์เนี่ยนะฮะก็พูดจากใจ
ครับ
นะฮะใช้แล้วเนี่ยกว่าสี่ปีที่ใช้มาโดยตลอด แล้วก็ยิ่งตอบเป็นเสียงเดียวว่า กับเลื้อยๆเนี่ยโอ้โหงามมากเลย
ของของเขานี่จะดีมากเลย
อืมออกเป็นเถาๆเนี่ยนะคุณผู้ชมครับนะฮะจริงๆจริงๆก็เป็นลักษณะอย่างเงี้ยเนี่ยมะเขือเทศเนี่ยทุกที่
เร่งมันจะเร่งการแตกยอดแตกแขนงดีมากเลยนี่นี่ก็แตกแขนงดีมากตัวแก่ว่าแตกแตกแขนงดีมากเลยนะ
อืม แสดงว่าไอ้สี่ปีที่ใช้มาเพราะสี่ปีที่ใช้มาผมอยากรู้จังเลยอ่า ที่ใช้หนักๆเลยเนี่ยกับพืชอะไร
ใช้หนัก
อืม ถ้าเอาหนักๆเลยสมมุติว่าใช้หนักๆคือไม่ใช่ใช้เยอะนะคือหมายถึงว่าปลูกมาโดยตลอดแล้วพัดร้อยใช้ตลอดเลยคือ
ๆอ๋อ บวบกับมะระเนี่ยดีครับครับดี
บวบกับมะระ ดีเลยใช่ไหม
ดีดีดี
บวบกับมะระ
อ่าจะ
คือปลูกมาโดยตลอดเลย
ครับ
อืมแต่เก็บไปละไม่ได้ปลูกละ
มันเลยถูกทำเล่นนี่มั่ง
ฤดูนี้ไม่ได้ปลูก หันมาเล่นอันนี้มั่งนะฮะแต่คือใช้หนักๆตรงนั้น
ครับ
ถ้าพูดถึงในเรื่องของการใช้หนักๆอย่างนี้ผมบอกไว้ว่าคือใช้มาโดยตลอดอย่างนั้นนะ กำไรดีไหม
กำไรดีไหมมันก็ได้เลยนะเพราะต้นทุนเรามันน้อยอะ
อืม
เคมีก็ใช้ใช้ด้วยนะเออครับอ่า
ใช้ด้วยอ่าเราต้องพูดกับความจริงเลยว่าเออเราต้องใช้ด้วย
ครับครับครับต้องใช้ด้วยดูดูพืชของเราว่ามันมีตัวอาครับ
ดูพืชของเราด้วย อืม
ว่ามันมีตัวอะไร
มีตัวอะไรมีแมลงมารบกวนหรือเปล่าถ้าไม่มีเลยก็คือ
ครับ ไม่ไม่ไม่จำเป็นเลยไม่ต้องครับ
ไม่จะไปเลยเพราะพัดร้อยมันก็อยู่อยู่แล้ว นะฮะโอ้โหนะฮะนอกจากในส่วนของใบตรงนั้นมะระแล้วนะครับแล้วก็ใบเลื้อยเมื่อสักครู่นี้
เนี่ยมันกินไม่ได้จริงๆหนอนชอนใบอ่ะกินได้แค่นี้แหละ
เนาะไหนฮะ อืมเอากลับมาดูตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับอันนี้ฮะ
ถ้าถ้ากินได้เต็มที่ก็จะกิน
นี่หนอนชอนใบ
กินทั้งข้าวข้าวทั้งใบเลยนี่กินได้น้อยเดียว
แต่ถ้าเขากินได้นะเขาไปทั้งใบเลยนะ
ครับ ทั้งใบเลยนี่นี่กินไม่ได้กินได้แค่นั้นเองครับ
แต่นี่เขากินไม่ได้ฮะเนี่ยดูนะเขากินแล้วกินแล้วไม่อร่อยอะเนี่ยแค่นี้
<laughs> กินไม่อร่อยแล้วกินไม่เข้าเขาไม่รู้
กินไม่เข้าปากไม่เข้าหรือเปล่าปาก
นะฮะ
ปากมันแต่ใบใบแข็งนะ
ปากดูดตรงนี้ ครับใบแข็ง
ใบแข็งมากเลยนะฮะเอ้าหลานมาแล้ว <laughs> นะฮะหลานมาเข้ารายการด้วยหรือเปล่านะฮะมาแล้วนะฮะนี่ฮะนี่หลานใช่ไหมฮะเนี่ย
ครับครับครับ
อ๋อคนหน้านี่คือลูกของลูกชาย
ครับคนนั้นคนหลังนั่นก็หลาน
อ๋อ คนนั้นก็หลานใช่ไหมโอ้มาเลยนะฮะตามตามปู่ป่ะเนี่ย
ครับ <laughs> ปู
ตามปู่ใช่ไหมฮะอ่ะทีนี้ยังไงฮะต่ออันนี้คือ สังเกตดูนะฮะคุณผู้ชมครับ เขาจะไม่กัดเข้าไปแล้วกัดแต่ก็เหมือนกับเขาคายไปเลย
ครับเลิกเลิกกินเลย
เลิกกินเลยเลิกกินเลยแล้วสังเกตดูแต่ละแต่ละต้นแต่ละต้นที่เราเดินกันมาเนี่ยเกือบจะทั่วเลยนะไม่เจออะไรเลยไม่เจออะไรเลย นะฮะแล้วอีกกี่วันเก็บฮะเนี่ยพ่อ
ประมาณ
อืม
น่าจะเป็นสงกรานต์นี่แหละครับ
สงกรานต์ใช่ไหมสงกรานต์ก็เก็บแล้วเนาะ
ครับวันนี้วันนี้ นี่กี่วันที่เท่าไหร่ไม่รู้
อือฮึ
น่าจะเป็นสงกรานต์นี่ใช่ไหม
อืมอ่ะมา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 นี่เลยมาลูกมา
มาพ่อได้มา
อ่ะเออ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 มามาหาปู่
มามา มามา เออมะเขือเทศเดี๋ยวจะเก็บแล้วเดี๋ยวจะเก็บแล้ว
เออโอ้นี่ดูดูนะฮะท่านผู้ชมครับนี่ธรรมชาติธรรมชาตินี่แหละครับ นะ รักมากนะ หลานเนาะหลานคนแรกวะ
คนแรก
คนแรกเลยนะฮะโอ้โหมองกล้องไหนลูกมองกล้องไหนดี มองกล้องนู้น <laughs> คุณพ่อฮะอยากจะสื่ออะไรถึงพี่น้องเกษตรกรที่รับชมรายการของเราอยู่บ้างที่ยังไม่กล้าตัดสินใจใช้พัดร้อยเหมือนพ่อบ้างครับอืมบางคนยังลังเลไง
ครับครับ
มีความรู้สึกว่าเฮ้ยดูแล้วเชื่อหรือเปล่า
มันมันไม่น่าเชื่อ
เออแล้วอย่างเงี้ยเราเตรียมกันหรือเปล่าอย่างเงี้ยเป็นหน้าม้าบริษัทหรือเปล่าอย่างเงี้ยเออพ่อ
ผมเป็นคนประเภทชอบลองมากเลยอ่ะ
อืมเป็นไง
ทั้งใช่ใช่นี่ออกใหม่ๆนี่ผมก็ลองยังลองอยู่แต่
เหรอ
ไม่ไม่ได้ผล
อ๋อเหรอที่ยี่ห้อโทรทัศน์ใหม่ๆนี่ก็ลองเหมือนกัน
ครับ ครับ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 เลยอ่ะ
หลายอย่าง
ครับ ขวดเราทีสามพันกว่าสามพันห้าครึ่งลิตร
อืม เหรอ
ฮะเพื่อนรวมไทยนี่ยังบอกเลยเฮ้ยสู้สู้ของมึงไม่ได้วะ
อืม สู้พัดร้อยไม่ได้ฮะ
ไม่ได้สู้พันร้อยไม่ได้หันมาใช้พันร้อยแล้วตอนนี้
เหรอ
แต่แรกก็จะขายให้ผมอะ
อืมอืม
ผมไม่เอาหรอก
ไม่เอาแล้วจะซื้อต่อเออคือจะขายต่อ
ฮะ ทีนี้ก็เห็นว่าของของผมมันดีจริงๆอะ
อืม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 
เขาก็ทำมะเขือเทศเขาไม่ได้รุ่นเดียวกันนี้แหละ
รุ่นเดียวกันเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้เป็นเจ๊งเลยเหรอ
เจ๊งเจ๊งเจ๊ง เจ๊งเลย
โอ้โห อืม
เจ๊งเลยถึงกับเจ๊งเลยอะ
ถึงกับเจ๊งเลยใช่ไหม
รุ่นปลูกปลูกของผมเนี่ยเขาไม่ได้
อื
นี่เขาก็มาส่งพักทุกวันแล้วก็เฮ้ย
ม ส่งผักทุกวัน
อ่าส่งแกแน่นอนเว้ยอืม
เรามาดูแล้วแน่นอนเลยใช่ไหมคือปลื้มเลยมีคนมาถามเยอะเลย
แน่นอนแน่นอน ครับ
เนาะอืม
คนที่เคยทำนี่วิ่งรถเครื่องนี่ขอแจ็คเก็ตแหละ
เหรอ
หันมองเลยอ่ะ
<laughs> เก็บมันสวยจริงๆนะท่านผู้ชมฮะคือสังเกตดูจะสวยมากๆเลยครับจะไปไหนครับ
อืม อืม
ไปไหนครับ <laughs> ดูนะฮะนี่น่ารักน่ารักนะฮะธรรมชาติเอาละนะฮะวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะฮะคุณพ่อโรจน์มากๆเลยที่สละเวลานะฮะให้เรามาชมนะฮะแปลงเกษตรแปลงนี้เรียกว่าก็ไม่ได้ได้อะไรคุณผู้ชมฮะดูคนอื่นมาโดยตลอดนะทีนี้มาดูตัวเอง
ครับ ใช่ใช่ใช่
<laughs> มาดูตัวเองบ้างทีนี้ในรายการทีวีเนาะวันนี้ก็สื่อถึงพี่น้องเกษตรกรไปเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับครับ
เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับเคสเคสนี้กับพ่อโรจน์ของเรานะฮะกับแปลงเกษตรแปลงแปลงนี้สุดยอดมากเลยทีเดียวคงได้รับคำตอบเป็นอย่างดีแล้วครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านที่สนใจสารสกัดธรรมชาติ อี ซี พลัสร้อยของเรากับมะเขือเทศครับนี่ขนาดยังไม่สุกนะครับระนาวเลยนะฮะผลออกดกมากเลยทีเดียวเพราะนั้นนี่คือผลพวงจากการใช้สารสกัดธรรมชาติ อี ซี พลัสร้อยครับทนแล้งทนฝนได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวเอาละช่วงนี้เวลาหมดแล้วครับท่านผู้ชมครับเจอเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้อย่าลืมนะครับติดตามรับชมของเราได้ที่แฟนเพจ Facebook ของเราด้วยนะฮะรายการของเรานะกดไลค์กันเยอะๆๆๆเลยนะครับช่วงของ ไอ ที ช่วงนี้เนี่ยแม้มาแรงซะเหลือเกินครับวันนี้ลาไปแล้วเจอเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับวันนี้สวัสดีครับ